คือไม่ว่าอะไรที่เป็นการละเล่นเนี่ยยกตัวอย่างแล้วกันนะขับมอไซค์เอามอไซค์ไปใช้งานก็ได้ประโยชน์ เอาไปแว้นไปชนคนตายอันนั้นก็สร้างความเดือดร้อนเหมือนกันในส่วนที่เขาเอาไปใช้ประโยชน์แล้วก็ต่อยอดเรื่องความคิดเรื่องการใช้ชีวิตเช่นนักกีฬาอีสปอร์ตอะไรพวกเนี้ย มีตัวตนเยอะแยะเลยเพียงแต่ว่าไม่มีใครเข้าไปมองเกมมีทั้งเสียและดีไม่ได้บอกว่าเกมดีทั้งหมดเพียงว่าในส่วนที่ดีให้พื้นที่เราด้วยในส่วนที่เสียก็ต้องทำความเข้าใจนิดนึงว่ามันเสียเพราะตัวบุคคลด้วยส่วนหนึ่งหรือเปล่าซึ่งไม่ใช่เกม
ผมอยากให้สื่อนะ เจาะประเด็นลึกกว่านี้ ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นจริงๆอ่ะมันเกิดจากอะไรครับผม ในมุมมองผมเนี่ยร้านที่ดีก็มี ซึ่งทุกร้านเนี่ยพยายามสร้าง community ที่ดี ผู้เล่นเกมที่ สามารถส่งตัวเองเรียน หรือว่าหาเงินหารายได้พิเศษจากการเล่นเกมก็มี คือ อยากจะบอกสื่อว่าปัญหาทุกอย่างเนี่ยที่มันเกิดขึ้นมาว่าเขียนว่าเกิดเป็นเพราะเกมเป็นเพราะร้านเกมเนี่ย บางข่าวผมว่ามันไม่จริงนะ คือเขาอยากให้เขาเจาะประเด็นลึกกว่านี้ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากอะไรจริง ๆ
ผมมองว่าสื่อเนี่ยเขาก็จำเป็นต้องที่ต้องขายข่าว คือบางอย่างสื่อก็ต้องแบบว่าเสนอในทางที่ดีบ้างอย่าง X Shot เงี้ย แชมป์โลกเงี้ย ใครทราบบ้างครับ เด็กที่แบบมีปัญหาในการเล่นเกม ผมว่ามันไม่ใช่ มันอยู่ที่การดูแลของครอบครัวมากกว่า อย่างอ่ะเถ้าแก่น้อยใช่ไหมฮะที่เราทราบกันดีอยู่ ก็เล่นเกมวันหนึ่ง24 ชั่วโมงออนไลน์ ปัจจุบันเป็นไงพันล้านธุรกิจอย่างเกม การวางแผนอะไรอย่างเงี้ยฮะ ทำยังไงทีมนี้เล่นตรงนี้อยู่จุดนี้เพื่ออะไรอย่างเงี้ยมีการวางแผนการใช้ชีวิตประจำวันการทำธุรกิจมันก็มีส่วน แต่ส่วนใหญ่แล้วบางทีมันก็อะไรร้านเกมร้านเกมอะไรก็ร้านเกมมันก็ไม่ใช่ฮะ
คิดว่าไอ้เกมเนี่ยมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อดีก็คือเรื่องผู้ปกครองแล้วกัน ผู้ปกครองเนี่ย ควรจะ limit ลูกในการเล่นเกม แล้วเราก็ควรจะสอนลูกว่าเออเกมนี้นะมันดีหรือไม่ดี ไม่ใช่ว่ามาถึง มึงทำไมไม่กลับบ้าน ตบหัว
แล้วคำพูดที่เกี่ยวว่าร้านเกมเป็นแหล่งมั่วสุมเนี่ย
แล้วมันมีทั้งร้านดีและร้านไม่ดี แต่เราดูภาพรวมดีกว่าว่าร้านดีมีเยอะกว่าร้านพวกนี้ มันเป็นจุดดำของร้านเน็ต แต่ทำไมสื่อชอบเอาจุดเนี้ย มาเผยแพร่
ผมว่าเป็นเรื่องปกติของสังคมไทยฮะสิ่งที่ได้สัมผัสมาตั้งแต่เด็กเลยคือ เด็กจะผิดเสมอ เด็กคู่กับ เกมใช่ไหมฮะ ผู้ใหญ่เนี่ยมันคู่กับอะไรครับ มันคู่กับเหล้า สังคมไทยมันมองหาอะไรที่ อยู่คู่กันมาดีกว่า
แล้วไอ้ประเด็นที่บอกว่าชอบทำเลียนแบบเกม
เด็กเนี่ยเขาโคลนนิ่งกับตัวอย่างที่ใกล้ตัวเขาผมกำลังมองอีกมุมนึงว่า แม่งอยากได้เงินเฮ้ยในข่าวปล้นปล้นปล้นแล้วลองดูว่าเด็กมันปล้นใคร ปล้นผู้หญิงในเวลากลางคืน ปล้นแท็กซี่โดยใช้พฤติกรรมเดียวกัน ก็เพราะอะไรเพราะว่าผู้ใหญ่มันทำให้ดูก่อน ผู้ใหญ่ทำปุ๊บเด็กมันอ่านข่าว ผมมองว่าจริงๆแล้วเนี่ย พวกเราที่เป็นผู้ใหญ่นะครับทำให้เขาเป็นอย่างนั้น